ไม่มีใครนะ เจ๊ไม่มี เฮ้ย <laughs> งู และนี่ก็คือเหตุการณ์สุดอนาถาของหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังหิวของ เขากำลังหาน้ำและเขาก็โดนงูถ้ำฉกนะครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนหมวกหกโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยหกหมื่นห้า อ่าเราไม่มีอะไรเลยได้มือหกหมื่นห้าราคาเท่าไหร่วะแสนเก้าแสนเก้าหรือล้านเก้าวะแสนเก้าโอเค เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเราก็ได้กำไรดิถ้าเกิดว่าเราแลกหกหมื่นห้ากับแสนเก้าใช่ไหม กำไรก็แสนกว่าใช่ไหม ประมาณแสนสองอะแลกเลยไหมมันน่าจะขายออกอยู่ไหม <laughs> แลกมาแล้วครับ ถ้าใครจำได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับการเทรดของกับสายข่าวดีวินสันเนี่ยเราสามารถได้ของดีๆที่ราคาสูงๆอ่ะแล้วเอาไปขายในตลาดได้นะเดี๋ยวผมลองขายให้ทุกคนดูนี่ผมไม่เคยใช้เลยนะแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยนะครับ โอ้ ในตลาดมีอยู่ไม่กี่ใบครับโอ้มีไม่ถึงร้อยใบนะเนี่ยเราตั้งเองแล้วกันเอาหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเฮ้ยเราต้องคิดดีๆนะครับหน่วยสิบโอเคถูกปะเนี่ยถูกปะวะไม่ใช่ตั้งเป็นหมื่นเก้านี่จบเลยนะโอเคถ้าเราขายจะได้หมื่นแปดอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะขายได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะออกนะมันมีในตลาดน้อยมากอะมือใหม่ผมก็แนะนำนะให้ทุกให้มาดูใน สายข่าวดีวินสันแบบนี้บ่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าของบางชิ้นเนี่ยขายเทรดออกไปแลกออกไปได้กำไรเอาไปขายได้กำไรหลายเท่าก็มีนะอย่างเช่นระเบิดอะไรพวกเนี้ยอ่ะแต่บางชิ้นก็ไม่คุ้มอันนี้หมวกนี้เท่าไหร่หมื่นเก้าอ๋อหมวกนี้ไม่เฮ้ยหมวกนี้มันใบเท่าไหร่วะสองหมื่นหกอ่ะหมวกนี้ถ้าไปขายออกถ้าขายออกก็ได้ประมาณสองหมื่นสี่ สองหมื่นสาม หักภาษีหักอะไรแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มก็ได้นะกำไรแค่ สามพัน สี่พัน เออมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยง สองหมื่น ที่เราแลกไปนะอันนี้ก็ต้องไปชั่งใจกันดูนะครับแต่ว่าของที่มันคุ้มแน่ๆเนี่ยอย่างพวกกระสุนยาหรือแม้แต่ระเบิดนะครับระเบิดเนี่ยผมได้กำไรเยอะมากนะโดยเฉพาะไอ้ระเบิด สี่พัน ห้าพัน อ่ะบางทีแลกมาด้วยเงินแค่ เจ็ดพัน อ่ะแต่ขายได้ สองหมื่น เงี้ยก็คือได้กำไรสองเท่าเกือบสามเท่านะครับมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มเกาะสี่หมวกสี่หรือปืนกันสักหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีกิจกรรม airdrop นะเผื่อว่าไปเก็บ airdrop แล้วอาจจะได้ของดีนะผมเคยแบบไปเปิดแล้วได้หมวกสี่หรือเกาะสี่เนี่ยแหละแล้วก็ได้พวก scope เจ็ด scope แปดด้วยนะถ้าโชคดีเราอาจจะได้นะไปลงคลังแสงอะไรอย่างงี้เกาะสี่นี่คือสำคัญมากนะ คือ เอ็น พี ซี มันไม่ยิงกันเองนะ ยกเว้นบอส เฮ้ยคนปะเนี่ย
Nope.
โอ้ยิงแบบโคเอสใช้ไม่ได้ไม่ใช่ PUBG โอ้โหบ้าเอ้ยยิงแบบโคเอสยิงไม่โดนครับกระสุนหมดโอ้โหนี่มันยิงไม่เข้าเลยเหรอเขาใส่เกราะอะไรวะทำไมผมยิงไม่เข้าเลยอะ <laughs> คือเขายิงกับ เอ็น พี ซี อยู่อ่ะอุ้ย เอ็น พี ซี เนี่ยเนี่ยนี่จะเป็น เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี มันจะยิงคนแบบเราเนี่ย อ่ามันจะไม่ยิงกันเองนะเพราะฉะนั้นไอคนที่อยู่ตรงต้นไม้นี่น่าจะคนแน่นอนโอ้โหเหลือห้านัด ไอ้บ้า เดี๋ยวก่อน ผมต้องเปลี่ยนปืนว่ะทุกคนคือผมกลับมาฟาร์มไงก็เลยไม่ได้เอาของมาเยอะนะครับถ้ามีคนก็ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะโอ้ยไอคนนี้มันได้กระเป๋า level up ผมก็มีเหมือนกันนะโอ้โหของเหมือนเราเลย เฮ้ยใส่ของเหมือนกันเลยน่าจะ level up มาเหมือนกันครับคือเวลาเรา level up อะเลเวลเราสูงขึ้นอะมันจะให้ของนั่นไงมีคนไปเก็บแล้วหรือเปล่าวะ ทำไมมันเด้งขึ้นไปอะผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ทุ่งหญ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เฮ้ยคน ตัวแฝง อุ้ยบ้าใส่เกาะอะไรทำไมผมยิงไม่เข้าเลยวะ ไม่มีเกาะทำไมผมยิงไม่แรงเลยอะ ตัวแฝงนะครับอันนี้ไม่มี dog tag แต่ว่า step มันน่าจะเป็นคนนะ โอเคเดี๋ยวเรา เออ เอาปืนเขาไปนะครับเพราะว่ากระสุนหมดละ เวกเตอร์เรานี่กระสุนอู้นี่ไงเจอละ ใครมาวะคนหรือบอทเนี่ย เฮ้ย อ้าวอ้าวระเบิด ไอ้บ้ายิงไม่ตายเป็นไปได้ไง เฮ้ย อุ้ยมันเล่นระเบิดว่ะ เอากระสุนบอดไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อน กระสุนโอเคยังเหลือครึ่งนึงครับ มันวิ่งหนีแสดงว่ามันเจ็บหนักครับแต่มันวิ่งได้เพราะกินยาไง ไม่ดักว่ะ กระสุนหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันถึกจังอ่ะ คนนะครับทุกคนโอ้โหมันใส่กอสีโอ้โห แล้วผมไปยิงตัวไง อุ้ย แสดงว่าเขาน่าจะเป็นตัวแฝงนะครับ เพราะว่าคนไม่น่าจะเอเคสอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยคน ตัวแฝงปะวะ แต่มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเพื่อนเขานะ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วว่ะทุกคน ชิบหายแล้วครับ อ้าว โอ้ขาหักไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันกระโดด เฮ้ยมันกระโดดทุกคนมันมีเสียง <laughs> ไม่ได้ อย่า นี่มันมาเก็บ airdrop แน่เลย ขึ้นมาเปล่า เมื่อกี้มันกระโดดจริงครับมันมีเสียงกึบกึบอย่างเงี้ย โหเจ็บหนักมากเอาดิไปขึ้นมาปั๊มยาเลยเฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขาอะตัวแฝงแน่เลย ไม่งั้นเขาจะรู้ตำแหน่งเราได้ไงใช่ไหม อุ้ยมีหมวก อุ้ย เข้าหัวพอดีโอ้ยกระสุนผมหมดพอดีครับทุกคน นี่ไงตัวแฝงจริงด้วย เปิดไปหมดแล้วนี่ว่าโอ้โห มีคนดักปะเนี่ยไม่มีเหลือใหญ่ๆอีกกรอบเนี่ย ขอเหอะ ขอโอ้โหแชมพูไม่เคยเจอแต่เคยซื้ออยู่นะครับอือ ของแพงอยู่นะ หลายพันอยู่ครับหลายพันอยู่ของพวกนี้สีม่วงๆอ่ะแต่ถ้าโชคดีบางทีมันได้ปืนหรือไม่ก็ได้เกราะใหญ่ๆนะครับ โอ้โหดูมันให้ดิ ให้ดูโอ้โหบางทีมันได้กระสุนม่วงกระสุนทองทำไมเราได้กระสุนเลยเนี่ยทำไมดวงผมมันกากจังวะทุกคน นี่เหมือนยังไม่มีคนเปิดนะเนี่ยหรือว่าเปิดเปิดไปแล้วแต่น่าจะไม่มีกระเป๋ามั้งเดี๋ยวเราได้เกราะสีมาก็เอาไปลุยคลังแสงกันนะครับทุกคน วันนี้บอกเลยว่าจัดคลังแสงอย่างเดียวเพื่อทุกคนเลยนะ ลุยครับทุกคนมาคลังแสงครั้งแรกผมยังไม่เคยลงเลยนะบอกก่อนอันนี้เอาแค่ เอ็ม โฟร์ ไปก่อนนะครับเอ้ยพูดผิดเอา เอ เค ไปก่อนเดี๋ยวไปลองดูแมปก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเข้าไปสัมผัสเลยแต่ถามว่าผมเคยดูคลิปที่เขาลงคลังแสงไหมเคยนะครับคือบอทหรือว่า เอ็น พี ซี อ่ะมันยิงแรงมากและที่สำคัญเลยก็คือไอ้มันจะมีข้างในที่เป็นคลังแสงอ่ะมันจะมีบอสใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยมันจะ drop ของแบบเยอะแล้วก็มีแบบตู้เซฟมีของทองอะไรเงี้ยนั่นแหละวันนี้เราก็เลยจะมาลุยกันนะครับทำไมปัญหาห้องนานวะหาคนหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องใช้เงิน ห้าหมื่น ลงมาเลยเราเอามาแค่ เซตสามนะเซตห้าสิบยังไม่กล้าเอาเซตพันลงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลยในคลังแสงเหมือนในคลิป บอทปะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนมี เสียงอะไรวะ อันนี้คือ เอ็น พี ซี ใช่ไหม เนี่ยซ้ายมือเรา ข้างหน้าเราก็มีวะ ไอในเต็นท์นี่มันอยู่ข้างนอกหรือข้างในวะ เฮ้ย บอทบอท ไม่ตาย เจาะสามผมเอาเจาะสามมา เสียงปืนคนปะวะ โอ้โหเจาะสามยิงตั้งนาน เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้เสียงปืนแบบดังอุ้ยขวามาขวามือเรามันคนนั้นเมื่อกี้นี่เนี่ยเนี่ยมันยิงบอทแล้วครับ วิ่งไปแล้วทุกคน ผมบอกแล้วบอทมันจะไม่ยิงกันเองนะเพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงปืนแสดงว่ามีคนแน่ๆนะครับ มีคนวิ่งมา เฮ้ย อ่าเดินไม่ออกอ่า อ่า มันเอาระเบิดคน จะกดเดินเดินไม่ออกครับตื่นเต้น ไอ้บ้าเอ้ย โลกเลยเมื่อกี้นี้ โหเต็มตัวเลยครับเดี๋ยวเราไปที่เต็นท์เลยผมว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่ะมันมันทางตันอ่ะมันจะโดนระเบิดนะเนี่ย เสียงมันอยู่ใกล้ๆเราข้างหน้าเลยเนี่ยหลังรถว่ะอุ้ย ตกใจ อยู่ในเต็นท์นะครับสองคน ชิบหายละระเบิดหมดละ เอาไม่ใช่คน ผมจะอ้อมไปซ้ายได้ไหมอุ้ยโอ้โหมีคนอีกไอ้บ้าเอ้ย เพื่อนเขาปะเนี่ย โอ้มันมีมันมี ซ้ายยิงเราเนี่ยข้างหน้าเรามันอยู่ตรงไหนวะทำไม ตอนแรกผมก็ได้ยินเสียงปืนอยู่ครับมาละชิบหายแล้วไม่ทันแล้วครับ เหลือคนนึง ไอ้ข้างหลังยิงเราทำไมผมเดินไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้ข้างหลังมันจะยิงผมเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าเราเลยครับนี่นี่ ขึ้นเสียงนี่ขึ้นมาเลยครับขึ้นโอ๊ย มาแล้วครับทุกคนเซ็ตพัน เอ็ม โฟร์ ที่ทุกคนรอคอยบอกเลยมือสั่นมากตอนนี้คือไม่เคยแบบคิดจะได้ใช้ เอ็ม สี่ แล้วต้องมาใช้กับด่านคลังแสงเลยนะ <laughs> ขนาดผมเอาไปลงไอ้ด่านไล่กับด่านวอลเล่ผมยังไม่กล้าเอาลงเลยนะครับผมยังเอาลงแค่พวกแบบ พี เก้าสิบ พวกอะไรพวกนี้ราคา สี่ห้า หมื่นอันนี้คือบอกเลยเซตนี้เกือบ สองแสน นะครับถ้ารวมกระสุนรวมยารวมอะไรทั้งหมดเนี่ย สองแสน กว่าแน่นอนนะ เดี๋ยวรอบนี้เราทำภารกิจด้วยถ้ารอดนะจะได้อัพเลเวลไวๆนะครับ เพราะว่าเลเวลขึ้นเยอะใครที่ไม่รู้นะครับเลเวลสำคัญนะเพราะว่าเราสามารถที่จะแบบว่าได้ของจากการ level up ด้วยนะครับเกมนี้คือของโคตรเยอะเลยของใน bundle อย่างเงี้ยผมได้เยอะมากเลยนะ เสียงอะไรวะมันเหมือน bug เลยแปะแปะแปะทุกคนหรือมันเสียงคนวะ เสียงปืนเหรอ เนี่ยเนี่ยได้ยินไหม เนี่ยเสียงอะไรแตะแตะ อุ้ย เฮ้ยมี เอ็น พี ซี วิ่งไป ไม่น่าคนนะครับผมไม่ยิงนะเปลืองกระสุนมาก กระสุนเราแพง ไอ้มนุษย์บอท ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ค้นตัวบอทเลยครับ เน้นหัวเออ อุ้ย เดี๋ยว ผมโดนอะไรอะ โดนฉลับจะเอ้ย ไม่ใช่คนใช่ไหม เฮ้ยไม่ตาย กระสุนสี่นะเฮ้ย <laughs> มันใส่เกราะอะไรวะกระสุนสี่ไม่ตายโอ้โหผมยิงไปสี่นัดห้านัดเมื่อกี้ทุกคน ไอ้นี่มันใส่เกราะสาม เอ็น พี ซี ใส่เกราะสามครับแมปนี้โอ้โหมันให้กระสุนสามเจาะเกราะสามด้วยครับเอาไปขายได้นะเรากระสุนเก็บไว้หน่อยนะครับทุกคนเผื่อไปขายเพราะว่าเม็ดหนึ่งร้อยกว่าบาทเลยนะไอ้กระสุนเจาะเกราะสามอะ เนี่ยไอเสียงออดเนี่ยมันดังอีกแล้วเว้ย อ๋อ เอ็น พี ซี เออเน้นหัว มีคนเข้าไปในคลังแสงนะครับเนี่ย น่าจะอยู่ข้างในไหมไม่คงไม่มีใครอยู่บนภูเขาหรอก เช็คให้ดีครับเช็คให้ดีคือผมจะไม่ประมาทเลยบอกเลยรอบนี้ผมจะติ่มนิดนึงนะผมจะเล่นแบบค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับ จะไม่ยอมให้แบบใครมายิงเลย ไม่น่าจะมีทางไปแล้วป่ะทางนี้ โอเคแสดงว่าต้องเข้าอุโมงค์นี้เลยครับทุกคน ตื่นเต้นว่ะ ผมต้องปั๊มปั๊มแล้วทุกคน ผมเตรียมสิ่งนี้มาครับ Endurance ใครที่ไม่รู้นะครับมันจะทำให้เราวิ่งได้นานขึ้น
ว้าว
มา นี่ยากระตุ้นครับ อุ้ยข้างในเลย หอคอยมีปะเนี่ยเฮ้ย ทำไมผมไม่เห็นว่าเมื่อกี้ เสียงมันเหมือนอยู่บนภูเขาแหละแต่ว่ามันขึ้นไปยังไงอุ้ย งูภูเขา ดูมันส่องเราดิ โอ้เซ็ตพันแตก เซ็งว่ะ ใครจะไปรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ได้อะ ไอเราก็คิดว่าภูเขามันปีนไม่ได้เว้ย โอ้โห ไม่ได้ต่อต้านครับโหโดนยิงไปห้านัดครับแบบไม่ได้ต่อต้าน คือยังไงก็หาไม่เจอทุกคน เนียนซะขนาดนั้นแถมไม่ได้ยินเสียงด้วยนะมาครับทุกคนแก้แค้นกันครับแต่รอบนี้ผมสุ่มมากับสุ่มสุ่มทีมเอานะปกติผมจะเล่นคนเดียวไงแต่ไม่ไหวจริงครับกับคลังแสงส่วนปืนเราเอา เอ็ม พี มานะครับ เอ็ม พี เอ็กซ์ จำชื่อไม่ได้แล้วมันเป็นปืนที่ได้มาจากกล่องต่อ level up นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนหรือเปล่าผมก็ไม่เคยสุ่มเหมือนกันนะผมก็เล่นอยู่คนเดียวอุ้ยสี่คนเลยครับปืนอะไรกันบ้างวะ <laughs> ดูไม่ทันมีคนไทยด้วยสองคน แบกเราทีนะเพื่อน เอาละครับ สวัสดีครับมนุษย์ โหแต่ละคน ฟันมีด อุ้ยใส่หมวกอะไรอ่ะ เฮ้ยเราตามเขาอย่างเดียวเลยทุกคนเราเป็นไก่ครับตอนนี้เขาไปไหนกันลงนา ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ห้าวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เพื่อเรายิงเพื่อเรายิง เพื่อเรายิง เอ็น พี ซี นะครับ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย ทำไมมันเคาะเป็นจังหวะ อ้าวมีคนยิงแล้วว่ะทุกคน คนละอันนี้คนแล้วครับเสียงบอทเอื้อตรงนี้เลย เบอร์สี่อย่าออกไปมีคนนี่ไงนี่ไงนี่ไง เบอร์สี่รู้แล้วครับเบอร์สี่รู้แล้วครับ เรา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 ประคองเราประคองทุกคน cover cover เราเล่นแบบยุทธการเฮ้ยเบอร์สี่ไปนู่นเลยวะ เบอร์สามยิงใครเจอแล้วใช่ไหมเฮ้ยผมปีนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่จะโดนหัวแตกวะเนี่ย เนี่ยน่าจะอยู่ในนี้แน่เลยครับเพื่อนเราเรายิงไปตรงนั้นอะเฮ้ยเพื่อนลุยเลยว่ะไปเลยเพื่อน ผมก็ลุยเหมือนกันครับ สองคนทุกคนสองคน คนละครับคนละครับ เฮ้ยไม่ตาย ชิบหายเบอร์เบอร์สามตาย เนี่ยมันอยู่ข้างบนเราด้วยครับอุ้ย เชี่ยแล้ว ไม่รอดแล้วครับ เอาไป โอ้โหหูวิ่งหูวิ่ง มาช่วยหน่อยทีม โอ้โหเบอร์สามตายว่ะผมช่วยไม่ทันคือผมยิงแล้วเว้ยแต่ว่ามันมันไม่ตายเว้ยทุกคนไม่รู้มันใส่หมวกกับเกาะอะไรอ่ะ โอ้โหตื่นเต้นเลยอ่ะ ยังอยู่ครับยังอยู่ เสียงยังอยู่อยู่เลยเขาก็ดักเหมือนกันนะผมว่าเขาน่าจะเจ็บหนักเหมือนกันแหละ เพราะมันต้องโดนระเบิดแล้วมั้งแหละ เงียบไปแล้วอ่ะทุกคน วิ วิ บอกเพื่อนก่อน เพื่อนมีคนเฮ้ยมันระเบิด อยู่ล่างเนินครับสองคน มันโยนระเบิดใส่เพื่อนเราไปแค่ อ้า ตายตายตายสอง อุ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยเลยวะหูอื้อทุกคนหูอื้อ ชิบหายแล้วเหลือคนหนึ่งครับ มันอยู่หลังเนินมันอยู่หลังเนิน ชิบหายแล้วเพื่อนผมตายปะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเบอร์สองวิ่งมาแล้วก็หายไปเลยอะโดนระเบิดแน่เลย โอ้โหหูผมอื้อว่ะผมไม่รู้มันเป็นที่เกมหรือมันเป็นที่อะไรวะทำไมผมไม่ได้ยินเสียงทุกคนได้ยินเสียงอะไรวะ หรือว่าอะไรวะกระจกบาดหูปะเนี่ย ไม่หัวเราก็ไม่ได้เป็นไรนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เรา ชิบหายแล้วครับตอนนี้ เอ้ามันหายว่ะทุกคน ผมเก็บของได้ปะ หายไปเลยครับเขาไม่ยิงเลยอ่ะเขาไม่โยนระเบิดเราด้วย ดูก่อนที่คนนี้มันมีอะไรวะก่อซี อุ้ยปืนเหมือนเราเลย เอ็ม พี เอ็กซ์ เอามาก่อนแต่งเหมือนกันด้วยคล้ายๆกัน อันนี้หมวกอะไรเนี่ยบวกหกเฮ้ย โอ้โหดีนะที่ผมไปเล็งขาเขา เอามาก่อนดิแป๊บนึงนะครับเหมือนหมวกนี้มันจะใส่หูฟังไม่ได้ อ๋ออยู่ในกระเป๋าโอเคหูฟังเราแพงด้วย เป็นหมื่นเป็นหมื่น เฮ้ยหมวกโคตรเท่เลยทุกคนหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ เราลงไปฟาร์มยาก่อนดีกว่านะครับผมไม่มียาพันแผลกับน้ำนะครับทุกคนตอนนี้เราหิวน้ำมากนะครับเนี่ยได้ยินเสียงไหม เนี่ยร่างกายเราหอบหอบหอบอยู่เนี่ยแหกแหกแหกเพราะว่ามันหิวน้ำนะครับแล้วก็เลือดไหลด้วยตอนนี้สิ่งที่เราต้องการ คือห้ามเลือดครับ แต่ว่าเราไม่มีเลยครับ โอ้โหดูไม่มีอะไรเลยอะ และหิวน้ำด้วยครับคือถ้าไม่มีน้ำนะ ต่อให้กินยาแก้ปวดมันก็จะหอบไปเรื่อยๆนะครับ เบอร์สี่ทำเครื่องหมายอะไรอะ ไอ้คนนั้นหายไปไหนไม่รู้อะ มันเหลือคนนึงอะผมว่าเขาน่าจะอ้อมไปปะ ถ้าเราขึ้นอุโมงค์เราจะไปถึงไอ้ทางนู้นปะวะ ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนบอกก่อนผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยตรงเนี้ย ทางอุโมงค์ใต้ดินนี้ก็ไม่รู้ไปไหนเนี่ย โอเค ขอหน่อยอย่างน้อยก็ขอ ขอน้ำก็ยังดีครับจะได้จะได้ไม่ ไม่เสียเอ้ยขอยาพันแผลก่อน เดี๋ยวเสียเลือดเรื่อยๆนะแบบเนี้ย โอ้โหมันให้อะไรมาเนี่ย ไม่มีใครนะ เจ๊ไม่มีเฮ้ย <laughs> งู โอ้ โหธงเดิมเลยไอ้คนเดิมปะเนี่ย ธงเดิมกับไอ้เกมที่แล้วเลยครับไอ้ที่มัน งูภูเขาอ่ะอันนี้งูถ้ำ โอ้ และนี่ก็คือเหตุการณ์สุดอนาถาของหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่กำลังหิวของเขากำลังหาน้ำและเขาก็โดนงูถ้ำฉกนะครับ <laughs> สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับเซตพันแตกไปสองครับ สองเซตแถมหมดตัวแล้วครับแต่จริงๆก็ลงได้อีกเซตหนึ่งนะแต่พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเหนื่อยผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับมันถึงจะได้นะมันถึงแม้ว่าผมจะสุ่มทีมไปแต่ว่าไม่ได้สื่อสารกันมันก็จะลำบากนะครับแต่ก็สนุกดีไปอีกแบบนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็เล่นขำๆนะครับของตกก็เซ็งๆกันไปแต่เดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ขอไปซ้อมมือกันก่อนนะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม